สวัสดีค่ะ ชื่อหมิวพรปวีณ์ ช่อชูวงศ์ค่ะ นักกีฬาแบดมินตันทีมชาติไทยค่ะ ก็เล่นประเภทเดี่ยว ranking อยู่ที่ 11 ของโลกค่ะ
แต้มสุดท้ายที่ชนะมารินได้แชมป์ที่สเปน
มารินงัดออกหลังค่ะ
ช่วงกักตัวเดือนมกราคมโพสไอจีไปกี่รูป
8 ค่ะ
วันที่ชนะไทจื่อยิงครับใน World Tour Final ใส่ชุดสีอะไร
สีแดง สีแดง
ข้อต่อไปคนติดตามเพจหมิว
2052 ค่ะ
อันดับโลกครั้งแรกในเดือนกุมภาพันธ์ปี 2018
23 ค่ะ
ล่าสุดที่หมิวโพสต์เองใน Facebook คือรูปอะไร
ชานมค่ะ
โพสต์รูปเดี่ยวล่าสุดใน Facebook คือรูปอะไร
กดไลค์ค่ะ
เหรียญเงินเยาวชนชิงแชมป์โลกได้ปีไหนชนะใคร
ได้ปี 2018 ชนะเฉินยู่เฟยค่ะ